สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกรณีทหารเหยียบกับระเบิด ล่าสุดนายกบอกไม่ทนนายกสั่งหยุดข้อตกลงกับกัมพูชายุติส่งตัว18เชลยศึกบินเยี่ยมทหารในวันพรุ่งนี้ 12:30 น.วันที่ 10 พฤศจิกายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิด บริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนส่งผลให้มีทหารบาดเจ็บ2นายว่า ตนรับทราบแล้วและเห็นด้วยกับการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ สิ่งที่เราดำเนินการมาตลอดจะหยุดจนกว่าจะมีความชัดเจนซึ่ง ตนจะแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น นายกกล่าวต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราคิดว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทยเป็นภัยต่อความมั่นคงจะลดลงไปนั้นมันไม่ได้ลดเมื่อไม่ได้ลดเราจะดำเนินการอะไรนอกเหนือจากนี้ไปไม่ได้ยืนยันว่าทุกสิ่งจะต้องหยุดดำเนินการส่วนรายละเอียดจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกองทัพออกมาชี้แจง สิ่งที่ตนยืนยันกับท่านถือว่าท่านว่าไปเลยตนอยู่กับท่านตนตามท่านทุกอย่างผู้สื่อข่าวถามว่าพรุ่งนี้ก็คือ 11 พฤศจิกายนจะลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษใช่หรือไม่ นายกหันกลับมาตอบต้องไปทหารของเราถึงขั้นขาขาดเมื่อถามถึงส่งตัวเชลยศึก 18 คนเราจะต้องชะลอใช่หรือไม่ นายกอนุทินตอบเพียงว่าหยุดเลย ทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าวันพรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายนหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนายกจะเดินทางด่วนไปเยี่ยมทหารที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีและจะเดินทางไปที่ห้วยตามาเรียตรงข้ามเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งเป็นประธานการประชุมแนวทางหยุดปฏิญญาสันติภาพที่ได้ลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นพอสมควรครับมันกระตุ้นต่อมเดือดของประชาชนชาวไทยของพี่น้องชาวไทยขึ้นมาพอสมควรโดยเฉพาะจี้ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนชื่ออะไรนะชื่ออีอะไรนะจำไม่ได้แล้วล่ะนะครับคราวนี้มุดหัวอยู่ที่ไหนหลายคนก็บอกอย่างนั้นนะ